CMG Thai Weekly สัปดาห์นี้นะคะ จะพาท่านผู้ชมทุกท่าน ไปชมบรรยากาศความงามของทะเลสาบซีหูณเมืองหางโจวค่ะ ที่ตอนนี้กำลังเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 อยู่นะคะ ที่นอกจากที่นี่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของเมืองหางโจวแล้วค่ะ แต่ว่ายังเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำพื้นที่อนุรักษ์ แล้วก็ยังเป็นสถานที่ที่นักกวีหลาย ๆ ท่านเอง ต่างยกย่องพรรณนา ให้ทะเลสาบซีหูแห่งนี้ กลายเป็นส่วนหนึ่งของบทกวีชื่อดังอีกหลายเรื่องด้วยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาล่องเรือที่ทะเลสาบซีหู หรือว่าทะเลสาบตะวันตกค่ะ จะเห็นได้ว่าบรรยากาศในรอบพื้นที่เนี่ยสวยงามมากๆเลยนะคะ จะเห็นความใสของน้ำทะเลสาบซีหูค่ะ ที่ล้อมรอบไปด้วยบรรยากาศภูเขาทั้ง 3 ด้านนะคะ ที่เป็นป่าอุดมสมบูรณ์ก็สอดคล้องกับมาสคอตของเอเชียนเกมหรือว่า Smart Triple ตัวนี้ค่ะ ที่ชื่อว่าเหรียญเหรียญซึ่งสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งความเป็นสีเขียวของทะเลสาบซีหูแห่งนี้ค่ะ แล้วก็ยังมีตำนานเรื่องเล่าที่น่าสนใจค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของนางพญางูขาวค่ะ ที่เขาบอกว่าพื้นที่ของทะเลสาบซีหูแห่งนี้ค่ะ เป็นจุดพบรักของนางพญางูขาวไฟเหนียงจือกับบัณฑิตหนุ่มสี่เซียนนะคะ ยิ่งถ้าใครนะคะได้มีโอกาสดูนางพญางูขาวเวอร์ชั่นที่มีนักแสดงนำก็คือคุณแองจี้ชูนะคะ แสดงนำยิ่งจะเกิดการประทับใจนะคะ แล้วก็ตรึงตราตรึงใจกับเรื่องเล่าของตำนานนางพญางูขาวในทะเลสาบซีหูแห่งนี้ค่ะ
สำหรับเรือบริการที่ทะเลสาบซีหูมักจะมีเรือหลาย ๆ ประเภทนะคะ อย่างเรือประเภทนี้เป็นขนาดเล็กค่ะ แต่ว่าทำให้เรานั้นสัมผัสถึงวิถีชีวิตท้องถิ่น ได้สัมผัสกลิ่นอาย และก็วิถีพื้นบ้าน ที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองหางโจวด้วยค่ะ ขณะเดียวกันยังมีเรือใหญ่ค่ะ ก็เป็นรูปมังกร ที่ใช้ในการแข่งเรือเทศกาลตวนอู่ หรือว่าเทศกาลวันไหว้บะจ่าง ในช่วงวันที่ 5 เดือน 5 ตามปฏิทินจันทรคติของจีนค่ะ เรือมังกรทะเลสาบซีหูในหางโจวไม่เพียงแต่เป็นงานศิลปะสมัยใหม่เท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังแฝงไปด้วยประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมอันยาวนานอีกด้วยค่ะ อย่างเรือมังกรซีหูหางโจวทำขึ้นจากรูปแบบของเรือมังกรของราชวงศ์หนานซ่ง มีอายุนับพันปี และก็มักจะใช้ต้อนรับคณะบุคคลสำคัญ ผู้บริหาร แขกบ้านแขกเมือง ในขณะที่เดินทางล่องเรือที่ทะเลสาบซีหูด้วยค่ะ ถ้าหากเดินชมที่ริมทะเลสาบซีหูในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ก็สามารถที่จะเพลิดเพลินกับความงามของทั้งสองฝั่งทะเลสาบซีหูค่ะ และหากมองเข้าไปที่กลางผืนน้ำทะเลสาบซีหู เราก็มักจะเห็นเรือบริการ รูปแบบต่างๆ ที่รับนักท่องเที่ยววันละหลายร้อยลำค่ะ เรายังเห็นไอดอลวัยรุ่นหนุ่มสาว เดินทางมาที่นี่เพื่อทำกิจกรรมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายด้วยแฟชั่นต่างๆ ทั้งชุดประจำชาติ และชุดแฟชั่นสมัยใหม่ ที่นิยมโพสต์ลงบนโซเชียลมีเดีย
因为我们是就是 F426 品牌的，他们的一个模特嘛，然后我们就是来上班的，其实是做一个品牌宣传。
因为西湖很美，我们来这里拍照。
ต้องถามน้องหน่อยค่ะว่า为什么你一身汉服在来这里？
我今天来这地方为什么穿着汉服呢？其实我是来做一个亚运主题的 City Walk，因为我是杭州之声的记者嘛。然后我们正在做的这场直播，就是从涌金公园开始，是9月8号的杭州亚运会火炬传递的一个路线，一直从涌金公园，我今天也是从那边一路这样子走过来，然后待会儿就是在平湖秋月那边结束。那刚刚小姐姐问到说为什么我今天穿汉服，其实因为汉服我觉得跟西湖特别特别的搭。首先，汉服是我们中华民族的传统服饰，那肯定是在哪里都是非常应景的。然后包括在西湖，大家看我今天这一身，是不是特别像《白蛇传》里面的小青？是不是有点像？
哦，
<laughs> 然后也希望大家可以多来尝试一下我们中华传统服饰汉服，其实是非常美的。小姐姐也可以以后有机会在西湖边也可以尝试一下。
谢谢。โอเค好，谢谢，拜拜。
ทะเลสาบซีหู เป็นพื้นที่อนุรักษ์ มีขนาดพื้นที่กว่า 60 ตารางกิโลเมตร มีขนาดของผืนน้ำกว่า 6 ตารางกิโลเมตร ทะเลสาบซีหู มีน้ำที่ใสสะอาด ล้อมรอบไปด้วยภูเขาทั้ง 3 ด้าน เต็มไปด้วยดอกไม้หลากสี บึงดอกใบบัวที่อุดมสมบูรณ์ และสถาปัตยกรรม อันเป็นสัญลักษณ์ของทะเลสาบซีหู ที่กลายเป็นสัญลักษณ์อีกแห่งหนึ่งของเมืองหางโจวค่ะ โดยสามารถชมความงดงามทางธรรมชาติที่หาชมได้ตลอดทั้งปี ในปี 1985 ทะเลสาบซีหู เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในประเทศ และในวันที่ 24 มิถุนายน ปี 2011 ในที่ประชุมใหญ่มรดกโลกครั้งที่ 35 ณ กรุงปารีส ได้ขึ้นทะเบียนเป็นบัญชีมรดกโลกทางวัฒนธรรม